สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ นำโดย ดร.กฤษผกา บุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ จัดงาน Startup X Innovation Thailand Expo 2025 หรือ SITE 2025 โดยมีนายประเสริฐ จันทร์รวงทอง รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน งานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Global Innovation Partnership AI and Sustainability The Next Era of Innovation เพื่อยกระดับไทยเป็นศูนย์กลางความร่วมมือด้านนวัตกรรมในระดับภูมิภาค โดยมีตัวแทนจาก 11 ประเทศพันธมิตรเข้าร่วมงาน รัฐบาลมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่การเป็นชาตินวัตกรรม โดยให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเป้าหมายและการสร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงาน SITE 2025 โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย งานมีขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ณ พารากอนฮอลล์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ก็งานในวันนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยเป็นงานแสดงนวัตกรรม ซึ่งไม่ใช่มีแต่ การนวัตกรรมภายในประเทศ แต่มีบริษัทแล้วก็มี ต่างชาตินี่เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นงานรวบรวมนวัตกรรมทั้งหมดนะให้มาอยู่ที่เดียวกัน ซึ่งถือว่า เป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะครับที่ประเทศเราเคยจัดมา ความคาดหวังของงานนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการเป็นผู้นำ ด้านนวัตกรรมของภูมิภาคนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนี่เรายังได้เห็นสตาร์ทอัพได้เข้ามา นำเสนอบูธต่างๆนะครับ ซึ่ง แต่ละบูธนี่ก็เป็นบูธที่น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยน ได้มีโอกาสสร้างความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ได้มีโอกาสสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สนใจแล้วก็สตาร์ทอัพภายในประเทศ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีโครงการที่จะไป ร่วมงานกับประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำให้สตาร์ทอัพของไทยเนี่ย เป็นที่รู้จักและแพร่หลายในต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของมาตรการ เรื่องภาษีนะครับ แล้วก็ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย รัฐบาลได้เตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติธุรกิจสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับ ซึ่งร่างนี้ จะทำให้การประกอบธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ย สามารถเอื้อประโยชน์เอื้ออำนวยต่อการประกอบธุรกิจสตาร์ทอัพให้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทะเบียนจดทะเบียน เรื่องการส่งเสริมเรื่องเงินทุนอะไรต่างๆเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆจะมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นจะเป็นโอกาสที่ดีที่ สตาร์ทอัพเนี่ย จะได้เติบโตและมีความแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตนะครับ
คนที่มาร่วมงานนะคะ แน่นอนที่สุดท่านจะเห็นเรื่องของตัวฟอรัมที่ให้ความรู้ต่างๆ ด้าน AI Sustainability แล้วก็เรื่องของ global ต่างๆ เทรนด์รวมถึงถ้าเป็นสตาร์ทอัพที่มาออกบูธจะได้มีโอกาสเจอ VC CVC ได้มีโอกาสสร้างการรับรู้ awareness ถึง product สินค้านวัตกรรม นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นน้องๆเยาวชนทั่วไปจะเกิด inspiration ว่าท่านสามารถทำดีๆเรื่องนวัตกรรม เป็นธุรกิจเป็นผู้ประกอบการในอนาคต เพราะงานนี้เป็น showcase ที่โชว์ทั้งสตาร์ทอัพ SME แล้วก็ Social Enterprise รวมถึงทั้งไทยและต่างประเทศ มีหน่วยงานต่างประเทศนะมาร่วมไม่น้อยกว่า 8 ประเทศนะ 20 องค์กรภาครัฐ แล้วก็มีบูธของสตาร์ทอัพต่างชาติประมาณ 45 อย่างที่ท่านประธานได้พูดไว้เมื่อกี้ว่าเรามีข้อมูลต่างๆมากมายเราอยากให้ทุกท่านนะมาเดินดูงานนี้ร่วมกันแล้วจะได้รู้ว่าประเทศไทยเราอะมีดีเรื่องนวัตกรรม มีดีเรื่องเทคโนโลยี และสามารถที่จะเป็น hub ของ Southeast Asia ในการปักธงเรื่องการชาตินวัตกรรมด้วยกันค่ะเราคาดว่านะคะผู้เข้าชมงานทั้งหมดเนี่ยใน 3 วันที่เราจัดเนี่ยน่าจะไม่น้อยกว่า 30,000 รายค่ะ รวมถึงเรื่องของตอนนี้เรามีการ broadcast ออนไลน์ไปด้วย ฉะนั้นการเข้าถึงในเรื่องของดิจิทัลหรือต่างๆ เหล่านี้เนี่ยน่าจะประมาณถึงล้านได้ค่ะ ฉะนั้นแน่นอนที่สุด 30,000 onsite นะประมาณ 1 ล้านออนไลน์ แล้วก็มีการ subscriber ต่อไปค่ะ ก็อยากจะฝากงานนี้นะคะ งาน SITE 2025 วันนี้ได้รับเกียรติท่านรองนายกท่านประธานบอร์ด NIA มากล่าวเปิดร่วมถึงพิธีเราอยากจะโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยพูดง่ายๆงานดีๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะว่าสิ่งที่เราอยากโชว์นวัตกรรมเมืองไทยความก้าวหน้าของประเทศไทย แล้วก็น้องๆเยาวชนเก่งขนาดไหน เราต้องมาดูในงานนี้ค่ะ
ก็ งานนี้เป็นงานที่ระดับนานาชาติเลยนะคะ ที่มีบูธของต่างประเทศด้วย แล้วก็สำหรับผู้ที่มองหาธุรกิจใหม่นะคะ การลงทุนใหม่ ก็ในนี้มีนวัตกรรมมากมายนะคะ ที่จะให้ท่านมาเยี่ยมชม แล้วก็นำเอานวัตกรรมตรงนี้ค่ะ ไปขยายผลได้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้เห็น S-curve ใหม่ของประเทศนะคะ ค่ะ ก็วันที่ 4-6 ค่ะ ที่ Royal Paragon นะคะ เชิญชวนทุกท่านค่ะ